สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ Bigkukkuk ด้วยนะครับ ขอเสียงพี่ Bigkukkuk หน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับวันนี้นะครับเราจะมีมาผู้ที่มาชมการเปิดเกียร์กับเราด้วยนะครับ ซึ่งเกียร์ที่เราจะมาตามหาในวันนี้นะครับ ท่านผู้นี้นะครับได้ไปแล้วนะครับ เป็นทางด้านของธงของโตมันนะ โอ้โห
ได้ค่าสูงสุดด้วยครับ
โอ้โหนะเดี๋ยวเรามาดูค่า status ของเจ้าธงของโตมันก่อนเลยดีกว่าครับ มีพลังโจมตีรวมนะครับ 444% นะครับ แล้วก็มีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับ นี่ก็เป็นค่า meta สุดๆเลยนะครับ แล้วก็มีอัตราการใช้ skill นะครับ แล้วก็มี option ที่ 4 เป็น option ของธาตุไม้นะครับ ส่วน skill บวกนะครับ เป็นการสร้างความเสียหาย n% ของพลังโจมตีในพื้นที่นะครับ บวกสูงสุดถึง 1,200 เลยนะครับ ซึ่งพี่บิ๊กกุ๊กไก่นะครับ ได้ค่า 1,200 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นเกียร์ 7 ดาวตกแต่งนะครับ เครื่องรางที่ระลึกนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ 7 ดาวที่ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ เนื่องจากมีหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ แล้วก็ option ที่ 4 นะครับ เป็น option ของธาตุไฟนะ ผมบอกเลยว่าหาให้รีวายนะครับ โหดแน่นอนนะเดี๋ยวมาดู rate drop กันหน่อยเลยดีกว่าครับ rate drop นะครับธงโตมันนะครับ 0.6% นะครับ แล้วก็ที่ระลึกนะครับเครื่องรางก็จะอยู่ที่ 0.86% นะครับ โอ้โห ตายแล้ว พี่บิ๊กเราต้องล้างเกลือกันด้วยตู้นี้ก่อนไหมหรือว่าเราไปเลย
อ่าแต่วันนี้น้องเทมมาเอาไอ้ชุดสีดำนั่นใช่ไหม
อ่ะฮะ <laughs> พี่ตลกเนี่ยพี่ตลกใช่ไหมไอ้ล้างเกลือก่อนไหมล้างเกลือก่อนสักรอบแล้วกันนะ
สักรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งหรือสองรอบดี
ถ้ามันออกดาวเยอะก็ไปสุ่มเลย
อันเนี้ยแล้วถ้าเกิดดาวเท่าเนี้ย
ไม่เยอะมันสุ่มได้ถึงสี่ดาวเลยนะแต่อันนี้มันได้แค่สองอะ
4 ดาว โอ้โหแสดงว่ามันต้องโชคดีแน่ๆเลยถูกไหม โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
เฮ้ยสามดาวมาสามดาวมา
โอเคไป กดแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงในครั้งแรกนะครับกับ 0.6% นะครับใน rate drop ไม่รู้ว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะสำหรับธงของตัวมันแต่ว่าเครื่องรางมานี่ผมพร้อมอ้าแขนรับเลยนะแต่ว่าแหวนของสายฟ้าก็คงต้องเอาไปย่อยทิ้งกันนะครับสมาชิกนะ
อืม
โอ้
มาทรงดีอยู่นะ
ทรงดีนะฮะโอ้โห5 ดาวมัน rate ออกเท่าไหร่ตั้งโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ไปต่อ6 ดาวมาแล้ว ชิ้นนี้สมาชิกมือใหม่นะใช้ได้อะแต่ว่าผมนะคงเอาไปย่อยทิ้งเอาคริสตัลนะ
<chuckles>
โอ้โห อันนี้ก็ เอาไปใส่ buff วิ่งได้นะเพราะว่ามีค่าบวกกันความเร็วการเคลื่อนที่แต่ว่าบวก8ผมก็ขอย่อยทิ้งเหมือนกันนะใช้นาฬิกาดีกว่า โอ้โหแหวนก็เอาไปใส่ให้ตัวกันบินได้นะแต่ว่าผมก็ไม่อยากได้นะผมไม่อยากได้ โอ้โห
โอ้หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกกันผมน็อกนี่แหละ ไปแล้วครั้งแรกโอ้โห บีบี
เฮ้ยลองสูตรนี้ไหมแบบเข้าห้องทดลองอะไปย่อยย่อยเกลี่ยเกลือแล้วกลับมาแล้วก็ยกเลิกทีหนึ่งแล้วก็สุ่ม
ได้เลย
สูตรนี้ออกเยอะ
โอเคโอ้โห5ดาว 50% นี่ผมได้มาอย่างเยอะเลย
<chuckles>
<laughs> 50% แต่ผมได้มาเยอะกว่านั้นอีกนะมา ก็เอาเกียร์เมื่อกี้ใช่ไหมเอาออกไปป่ะแล้วต้องฟิลเตอร์ยังไงอะหรือว่า
ใช่ เอาพวกหนึ่งดาวสองดาวไปอันนั้นก็ได้
โอเคไปให้หมดไปให้หมด มา
ถือว่าเราสังเวยไง
คลังเกียร์ผมโล่งแล้วตอนนี้คลังเกียร์ผมโล่งแล้วแล้วยกเลิก1ครั้งแล้วก็ไป มานะครับสูตรนะครับจากทางบ้านครับ
อ่า รอบนี้ได้กลิ่น
ได้กลิ่น โอ้โหกลิ่นน้ำทะเลมาเลยนะ <laughs> โซเดียมเต็มไปหมดเลยโอ้มาแล้วครับ
<chuckles> เฮ้ยอันเดียวกับเมื่อกี้เลย
โค้ดโอ้โห5ดาว rate 50% 6ดาว rate 47% นะครับสมาชิกโอ้โหไป หุย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครีมเยอะแล้ว
เฮ้ยบอกแล้วสูตรนี้มันเรียกแบบเกียร์ดาวเยอะๆมาได้
เฮ้ยเกิน ขอ7ดาว2ครั้งในคราเดียว8ดาวมาก็ได้7ดาวกับ8ดาวมาในครั้งเดียวคือผมบอกเลยโคตรปาฏิหาริย์นะฮึบ โอ้โห5ดาว5ดาว
<chuckles>
ไป อู้
เฮ้ยชิ้นเดิมเลย
ชิ้นเดิม เหมือนก๊อปๆกันมาโอ้โห5ดาว มา
มาชิ้นสุดท้ายนี่แหละโอ้โห
โอ้โห ชิ้นสุดท้ายป่ะชิ้นสุดท้าย โอ้โห
อ๋อหมดแล้ว
โอ้โห5ดาวล้วนกับ7ดาวอีก1ชิ้นนะครับ7ดาวลีโอนานะก็ผมน่าจะเอาไปใส่ให้ตัวในกิลวอลได้อยู่นะ
เฮ้ยแต่มันมาอยู่นะ
มันมาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวไปใช้สูตรก่อนเดี๋ยวใช้ดาวสูงกว่านี้ย่อยดีกว่าใช่ปะ ลองดู
ใช่ใช่
ก่อนใช้สัก5 ดาว
อย่างคาถาเวทมนต์คริสต์มาส
โอ้โหผมมีเพียบพี่ไม่เป็นไรหรอก
มีเป็นล้าน
เมื่อกี้ได้อะไรมานะมันมี something new ขึ้นหรือเปล่าช่างมันนะอ่ะไปเลย ย่อยอ่ะเอ้ยย่อยทิ้งอ่ะย่อยทิ้งอ่ะ ไปไป ไป ไป ไปไปชิวชิวชิวสังเวยเมื่อกี้สังเวยไป12ชิ้นป่ะ อันนี้สังเวยไปกี่ชิ้นเด
ใช่ เอาหมดคลังเลยครับ
โอ้หมดครั้งก็เกินไปครับเดี๋ยวได้เกียร์ใหม่มาไม่เหลืออะไรให้อัปเกรด
<chuckles>
<laughs> โอ้โหหมวกกันน็อกนี่กันผมน็อกหรือเปล่าเนี่ยไป28 ชิ้นเลย
เยอะเกิน
ไป กดเข้ากาชา กดยกเลิก 1 ครั้ง
แต่ ถ้าเราได้ธงมานี่น้องเทม มีขนนกฟินิกซ์อัพไหมครับ
ผมว่าผมมีแต่ว่าน่าจะอัพได้ไม่ครบเพราะว่าผมใส่ให้ดอกไม้ไปแล้วนะแต่ว่า
อ๋อ
ผมจะได้ย้ายเกียร์แบบ8ดาวตึงๆนะครับไป ย้ายเกียร์7ดาวสุดยอดดาบไปให้ไว้เชฟทำซูชิลูกรักใหม่นะ มา ครั้งแรกครับ อันนี้นะครับโล่ผมเลิกใช้ไปนานแล้วเพราะว่าผมมีทางด้านของเสื้อคริสต์มาสเยอะมากครับในคลังยังมีเหลืออยู่เลยตอนนี้ โอ้โหแซ่สายฟ้านี่เลิกคุยนะฮะเลิกคุย อึ๊บ เริ่ม drop แล้วอะเริ่ม drop โอ้โห6ดาวออกเยอะจริงฮะ 47% นี่ไม่ใช่ rate เล่นๆนะ8ดาว ครั้งสุดท้าย ปิ้ง
ไว้นะ
โคตรสิ้นหวังอะ เดี๋ยวครั้งหน้า
ผมว่ามาในอีก400รูบี้นั่นแหละ
ผมเก็บไว้ครั้งหน้าดีกว่าเก็บไว้ครั้งหน้าเก็บผมเก็บไว้รอท่อแป๊บดีกว่าผมอยากได้ท่อแป๊บ
เข้าแป๊บบัญชีอ่ะ
ใช่มันมีไอเนี้ยใช้ทักษะอีกครั้งอะอยากได้ skill เบิ้ลอะ โอ้โห วันนี้เดี๋ยวขอไปตี PVP ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมลืมนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะสุ่มได้พี่บิ๊กกุ๊กกุ๊กกลางไลฟ์หรือเปล่านะ ถ้าเกิดได้นี่โอ้โหใส่นัวแน่นอนนะ ทีมนี้ไม่รู้ว่าจะตีไหวหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองซัดก่อนแล้วกันนะครับสมาชิก
เออ แต่อาจจะแพ้พี่บิ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับเพราะว่าเขาสุ่มได้ไมกี้มาแล้วพร้อมกับเกียร์ธง
เขาได้ทุกอย่างอะครับเดือนนี้เขาได้ทุกอย่างที่เขาอยากได้อะครับทุกคน มาตอนนี้นะครับผมยังใช้นี่รถสิงโตอยู่เลยนะรถสิงโตอ่ะ
นี่ <laughs>
<laughs> รถ
เฮ้ยมันจะกลายเป็นรถเข็นขยะ V2 หรือเปล่าครับ
ไม่มันมี skill hyper เรียกชาวบ้านออกมาช่วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันติดดีนะถ้าเกิดมันติดไว้ออกมาช่วยนะผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะโดยอนุบิสอ่ะเป็นแค่แบบ เป็นแค่หมาเฝ้าพีระมิดอ่ะผมพูดเลย ผมบอกเลยนี่เป็นไงโอ้โห แต่ตัวนี้พวกนี้ถ้าติด stun ค่อนข้างง่ายนะติดสถานะง่ายนะ แล้วพี่บิ๊กติดสถานะง่ายไหมฮะพี่บิ๊ก
สถานะพี่น้อง
<laughs> คนนี
อือ้
ตึงไหมคนนี้ค่าศักยภาพอย่างตึงเลยอะ แต่ว่าเราใส่หมดไม่สนลูกใครละ นี่เป็นไงเพราะเรามีม็อบไซโคนะครับทุกคนม็อบไซโคเท่านั้นนะฮะคนพลังจิตนะ
ม็อบ เดี๋ยวก็ปิวแล้วครับมอไซโค
เอ้ยคุณอย่ามาบูบี้ม็อบไซโคผมนะ นี่นะฮะ
เฮ้ยตอนนี้ ผมนอนอยู่มาสองว่าแล้วทำไมคุณลีไม่เจอ
โอ้โหขนนกผมจะมีถึงไหมเนี่ย ขนนกผมจะมีถึงไปไหมเนี่ยเพียงผมบอกเลยนะถ้าเกิดใครมีเชฟไว้ทำซูชินะพวกมายากลอนุบิสนะผมบอกเลยว่าโอ้โหกราบแนบแทบล่องเท้าของเจ้าไว้หมดอะผมบอกเลยเนี่ย ยืนไม่อยู่ครับนาฬิกาปู่ผมแถมให้เลยมาเซต3ตัวตัวหนืดโหดๆเลยผมจัดให้มาทั้งหมู่บ้านเลยเจอไว้ผมตัวเดียวอะเละแค่นั้นแหละ ตึง นี้ ทีมเมื่อกี้มีทาเคมิจิแม็กนะค่อนข้างจะโหดมากเดี๋ยวเราก็จะทำการข้ามนะทีมนี้ไหวไหมพี่บิ๊ก
น่ ตัวบินเหรอ
เอา
หวานหวานครับทีมข้างล่างเขาจะบางครับ
ได้ครับแต่ว่าผมขอทำการเปลี่ยนนะทางด้านของอันนี้มาเป็นทางด้านของ มูลผีจีนก่อนนะมูลผีจีน เพราะว่ามูลผีจีนนะผมบอกเลยว่าลีโอนาร์ดรถไฟถึงจะ max นะแต่ว่าโดนมูลผีจีนแค่เวล140นะครับก็โดนตบรถไฟคว่ำได้อยู่นะ มา <laughs> โอ้ยมูลผีจีนเขาเดินเร็วจัดอะ อ๋อนี่นะฮะเป็นไง240นะครับโดนมูลผีจีน140นะครับทำการทำร้ายไปนะเอาเมื่อกี้นะครับทางด้านของ skill hyper ของเจ้าไอสิงโต รถเข็นสิงโตนะก็แบบติดนะเมื่อกี้น่าจะได้เป็นทางด้านของไว้มานะ หวานเจี๊ยบนะ หวานเจี๊ยบโคตร easy อะเหลือตบพี่บิ๊กกุ๊กไก่อย่างเดียวที่มา2อะเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำ
คือขึ้นมาหาผมให้ได้ก่อนเถอะครับผม
<laughs> แต่มันขึ้นหนืดมากอะคือบวกขนาดผมแบบไม่ค่อยได้ใช้ item นะยังบวก39เลยนะตอนนี้ อันดับที่200นะทีมนี้ไหวไหมฮะพี่บิ๊ก
อ่าไหวครับถ้าเป็นทีมผมนะไหวชิวเลยแต่ทีมน้องทีมนี่ไม่แน่
ได้แล้ว โอ้โห โอ้แต่ว่าผมบอกเลยว่าสล็อตนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่เกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะ มันแม่นมากนะมันเป็นตัวที่แบบโอ้โห skill อะไรจะแม่นขนาดนั้นนะ ผมบอกเลยว่า
ตึงจริงครับตัวนี้
โดนบาวล็อกผมก็ ตายอยู่ดีมั้งใช่ไหม แย่แล้ว
<laughs>
<laughs> แย่แล้วแย่แล้ว
ตายแล้วก็ปิดร้านแข่ง
<laughs> ถ้าเกิดแพ้นี่ปิดไลฟ์เลยเอ้ยไม่ใช่ปิดคลิปเลย ดูซูชิผมซูชิผมโอทาโร่แซลมอน
โอ้เจม่วง
เจมม่วงเอาไปแล้วนะตอนนี้ทุกคนทุกครัวเรือนใช้ไวท์เทปทำซูชิกันหมดแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวรอมีเก้าดาวเขาก็วนเจม่วงกลับมาใช้ครับ
ไอ้จริงเหรอเจมม่วง damage ก็ไม่มีนะครับ
อ้าว อุ้ยหลุดอะไรหรือเปล่า
โอ้ย <laughs> ไว้ครับมี damage 2 skill เลยนะโอ้ยทีมนี้น่ากลัว
อ่า
ไปดีกว่าไป
คุณก็มีเนี่ยครับทำไมคุณไม่ใช้ไอซานต้าซานต้าจิ๋ว
โอ้ผมรู้สึกเศร้ามากผมรู้สึกเหมือนอารมณ์วู่วามเกินไปอ่ะ <laughs> ผมอารมณ์
คุณโดนใครหลอกครับ
ผมไม่รู้ว่าผมโดนไซโคอ่ะผมโดนไซโคผมก็เชื่อไง แต่สุดท้ายผมไม่ได้ใช้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าคือผมค่อนข้างจะเกลือแสงมืดนะ แสงมืดค่อนข้างจะสุ่มไม่ค่อยจะได้นะเพราะฉะนั้นกบในคลังตอนนี้นะฮะเหลือกบ hyper ลูนานะ40ตัวนะผมบอกเลยว่าแสงมืด max ได้2ตัวเลยให้ทีมนี้มัน ง่ายจังเลยยังไม่ทันโม้เสร็จเลยจบบ้านซะแล้ว
เนี่ย
แต่ว่าไปไม่ถึงอะ พี่บิ๊กไม่นะ
อันดับห
โอ้โห
ก
โอ้โห
เอ้ยขนจากในพาร์ทไง
ขนจากไหนครับมันต้องเติมนี่มันต้องเป็นขนเติมนี่
ดีไหม อ๋อยังไม่ได้เติมเหรอ
ใช่มันต้องเป็นขนเติมโอ้โหตายแล้ว
ไม่นะ
เติมเลยแล้วกัน ได้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปทำการเติมแล้วก็ทำการขึ้นนะครับ Master 2นะฮะไปนอนอยู่ข้างๆพี่บิ๊กกุ๊กไก่นะเดี๋ยวผมขอส่องทีมตำนานหน่อยผมอยากเห็นว่าม็อบไซโค100ของผมเป็นยังไงบ้างนะ
เฮ้ยลุงยุทธวีคนี้เอาที่หนึ่ง
นี่นะฮะนี่นะฮะโอ้โหยังหล่อเฟี้ยวอยู่เหมือนเดิมนะฮะยังหล่อเฟี้ยวอยู่เหมือนเดิมนะทรงผมนี้
เฮ้ย โห ลุงเอาสุด
โอ้โหแล้วลุงบิ๊กอะลุงบิ๊กเอาเท่าไหร่ดี
เนี่ย เออ
นี่นะฮะม็อบไซโคนะฮะโอ้โหผมรู้สึกรักม็อบไซโคนะ
นี่ ใช้ไมกี้ด้วย
นี่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละขออุบไว้แค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ สำหรับวันนี้นะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่เปิดนะครับกาชานะก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะขอให้แบบได้ธงเหมือนพี่บิ๊กกุ๊กไก่นะแต่สำหรับวันนี้นะครับTanThamesก็ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้เทนทีมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่บิ๊กบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย